Complicated. 生まれてねじられここまで歩んだこの道の先は誰にも踏み込まれたくはない。開いたくて埋められてしまえば Break me up.
สวัสดีครับเราอยู่ วันนี้ โอ้ย อ้าวช่างเถอะ วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ PKArena พิกเซลมอนนะครับ ผมก็จะมารีวิวละกันไม่มีอะไรทำพอดีเซิร์ฟนั้นเซิร์ฟ MC Pass เขาปิดยาวเลยก็เลยไม่ได้รีวิวครับ ก็ เดี๋ยว ผมทับไฟล์ก่อนได้ จะได้ รีวิวเร็วๆไปเร็วๆเอากำ โอเค ซื้อของได้ที่หน้าเว็บครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูว่ามีอะไรมั่ง ไปเริ่ม สงสัยว่า spawn ทำไมเป็นงี้แล้วคนเหลือน้อยฮะ เป็นเพราะว่า แอดเข้าไปเที่ยวกันครับก็เลยมีปัญหานิดนึงก็เลยต้องทำ spawn ใหม่ก็ไม่เป็นไร นี่คือหมวก แจกหมวกฟรีแจกของฟรีอะ เชือกกางเกงรองเท้า นี่ ก็โปเกมอนผมเหลือแค่นี้แหละผมรอเขาเอาคืนอยู่โอเค โอ้ไหนก็ทับไฟและบินหน่อยโอเค นี่ก็จะเป็นที่ฮิวโปเกมอนและแลกโปเกมอนแล้วก็เอาโปเกมอนออกจาก PC นะครับ เดี๋ยวผมบินขึ้นให้ดูทั่วๆก่อน ก็เซิร์ฟก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกครับเฮ้ย แล้วตรงนี้ก็เป็น ที่เอาของมาขายแล้วก็ซื้อด้วยฮะเอาซื้อแล้วก็ขาย โอเคตรงนี้เป็นที่ เป็นชาร์จของอะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาสร้างอะไรเพิ่มเปล่า เขาก็จะไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มนะครับพอดี แอดเขายุ่งฮะ ก็ ทำอะไรดี ไหนๆ part นี้ก็มารีวิว ไหนๆก็ไหนๆแล้วเข้าเว็บดูของเลยดีกว่า นี่ฮะ ร้านค้าออนไลน์ครับ นี่ฮะร้านค้าออนไลน์ ก็จะมี โปเกบอล เฮ้ยผมถ่ายเห็นเปล่าวะ มันจะเห็นในเว็บเปล่าผมไม่รู้อะ อันนี้ก็จะมีโปเกบอล96ลูก50 บาทเอ๊ะ แล้วก็ potion นะ ส่วนแล้วก็แลก PK Coin แล้วก็แลก candy M Ball อะไรต่างๆส่วนโปเกมอนเทพสามารถสั่งซื้อได้จากทางแอดครับ แล้วก็ ซุป โอ้ย สักครู่ Super VP Super Master ถาวร500 บาทครับ ผมไม่รู้นะว่าเท่าไหร่เป็นเดือนอะไรเท่าไหร่นะครับ น้อง VP ผมก็ไม่รู้หรอกผมรู้แค่ Super Master ครับถาวรคือ500 บาท แล้วซุปเปอร์เดี๋ยวเอาทุกอย่างออกก่อน ซุปเปอร์ VP ถาวรทำอะไรได้มั่งเอ้ย Super Master ถาวรทำอะไรได้มั่ง อันแรกฮะ สามารถ ทับไฟล์อะก็บินได้ อันที่สอง ทับ God ครับ บางคนที่ไม่รู้ว่า God คืออะไรเดี๋ยว จะสาธิตให้ดู สมมติเราเอา God ออกแต่เวลาตกก็ เดท แล้วลอง ทับไฟล์บินขึ้นไปสูงๆอะ แล้วเปิดแล้วทับ God ครับ แล้วเอาไฟล์ออก ไม่เป็นไรเลยครับ อันที่สองสามารถ TP แน่นอน นี่ฮะ โอ้ย มาทีถึงกับค้าง ไม่น่ามาเลย ของหมดยังวะ พอดีไม่ได้รีวิวอะไรมากครับพอดี มันไม่มีอะไรอะ มันน้อยอะมัน ยังสร้างไม่เสร็จเนี้ยก็เลยยังน้อยอยู่ก็ เดี๋ยวมีอะไรมาเพิ่มผมค่อย มาถ่ายต่ออีก part แล้วกัน part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ